จากตอนที่ผ่านมาน้องๆได้เรียนรู้เรื่องของแรงดันอากาศโดยเราทดลองปล่อยลูกโปง่งแรงดันของลมที่ออกมาทําให้ลูกโป่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและเราได้ตั้งโจทย์ให้น้องๆระดิดลดพลังลูกโป่งจากวัสดุเหลือใช้ใกล้ตัวสําหรับการวิ่งให้ไกลที่สุดไปพบกับการแข่งขันลดพลังลูกโปงก่งกันเลยครับสําหรับกติกาการแข่งขันก็คือให้ทั้งสองทีมสลับกันปล่อยลดพลังลูกโปง่งให้วิ่งออกไปให้ได้ระยะทางไกลที่สุดโดยให้แข่งขันสมรอบ แล้วเลือกรอบที่ไกลที่สุดทีมไหนได้ระยะทางไกลกว่าเป็นผู้ชนะครับ5 4 3 2 1ไปเลยอ่โอเคอ่แต่ไกลอยู่นะโไปได้ไกลเลยอ้าวโยดอ่นี้เท่าไหร่นะครับพี่ 4เมตรกับอีก32เซนนะครับห้3 2 1่าโอ้ไปเร็วเลยรอบๆๆๆรนาน้องๆ,ๆขยับ29ครับ29งเมตร4 2โอ้ย4เมตร42เซนหางกัน1ิเซน โอ้ไปเลยไปเลยไปเลยนี่เอ้ยโอ้ยไปไกลเลย ดีจินนมเนเซนโฟมื่อ

ก่อนดีว่าทีมไหนมีระยะทางเท่าไหร่เอาทีมเอาทีม A ก่อนไหมเอก่อนเอเนี่ยเมื่อกี้ครั้งที่ไกลที่สุดนี่คือครั้งสุดท้ายใช่ไหมครับมีระยะทางเท่าไหร่ครับ10.54เมตร10.54เมตรนะครับอปมมือดังๆหน่อยไกลมากเลยนะครับส่วนทีมนี้ล่ะนี่10.97เมตร10.97เมตรโอ้โหปมมือดังๆแต่ว่าต่างกันนิดเดียวทีมที่ชนะคือทีมนี้อ่ะน้องๆปมมือดังๆหน่อยครับ นี่อะไรที่คิดว,ว่าเป็นปัจจัยสำคัญ <Vegan. S 1> ที่ทาให้เนี่ยรถชนะเพราะว่าเข้าใจว่าตอนไปเนี่ยไปแบบช้าๆมากเลยใช่ไหมไปแบบช้าๆอันนี้ค่ะคืออะไรไเพราะว่ามันเป็นบางรุเพราะว่าผมคิดว่ามัน